นิจิวะสวัสดีครับอยู่กับผมคู่จิ้นดาบพิฆาตศูนย์และวันนี้ผมจะ ไม่สิต้องแนะนำรายการก่อนคือ ผมมีรายการใหม่ที่ชื่อว่ารายการ Anime Time จะมาบอกเรื่องราวเกี่ยวกับอนิเมะครับและเรื่องแรกที่ผมจะมาทำในวันนี้ก็คือเอ่อ เรื่อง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 อ๋อ Mieruko-chan เขียนสคริปต์ไว้อยู่นะฮะ ผมอ่านตามสคริปต์นี่แหละครับ Mieruko-chan สาวน้อยเห็นผีนะครับผมเอาล่ะไปฟังเรื่องย่อกันเลยเรื่องย่อมีอยู่ว่าสาวน้อย น่าจะมมปลายมั้งน่าจะมปลายเพราะผมก็จำไม่ได้แล้วว่าตอนที่หนึ่ง นางเคยบอกไว้หรือเปล่าว่านางอยู่มต้นหรือมปลายเอาเป็นว่ามปลายแล้วกันนะครับ เธอชื่อมิโกะ แล้วมิโกะก็ใช้ชีวิตตามสาวมัธยมทั่วไปนี่แหละครับไปโรงเรียนแต่วันหนึ่งเธอดันเจอผีครับและเธอก็เมินผีนั่นครับวิธีจัดการการเห็นผีของเธอถ้าเป็นผมหรือแม้กระทั่งคุณคงวิ่งหนีสุดชีวิตครับแต่เธอไม่เธอเมินแล้วพอเธอกลับบ้านมาเธอก็พบผีที่อยู่ที่บ้านเธอและต่อมาไปอาบน้ำเธอก็ยังเจอผีในห้องน้ำผีในห้องน้ำใช่ผีในห้องน้ำ ครับผมใช่ครับผีในห้องน้ำ แต่ไม่ใช่ผีฮานาโกะนะครับแล้วก็เรื่องนี้ สามารถดูได้ที่ Moose Thailand อาชีอีแล้วก็ Bilibili แต่ถ้าท่าน อยากดูตอนที่สี่ที่แบบตอนที่สี่จะบอกเลยว่าครับโคตรแจ่มเลยครับตอนที่สี่ถ้าท่านอยากดูตอนที่สี่แบบสนุกสนานที่สุดนะครับท่านควรจะดูที่อาชีอีไม่ก็ Bilibili ครับ เพราะด้วยความที่ Moose Thailand มันอยู่ที่ YouTube ใช่ไหมครับแล้ว YouTube บอก no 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 YouTube ไม่ชอบ YouTube ไม่ชอบแบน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 ใช่ครับอย่างนั้นแหละครับคือ Moose Thailand ก็เลยต้องเอาแสงแห่งศีลธรรมไม่ก็หมอกแห่งศีลธรรมมากั้นไว้เพื่อไม่เห็นสรีระร่างกายของผู้หญิงท่านอยากดูแบบอรรถรสที่สุดท่านก็คงจะไปโหลดแอป ไอ ซี อี ไม่ก็ Bilibili มาดูเรื่องนี้นะครับถ้าอยากดูตอนที่สี่แบบสนุกที่สุดวันนี้ก็ลาไปเท่านี้แหละครับถ้าผมพูดเร็วประการใดก็ขอโทษด้วยเดี๋ยวจะใส่ซับให้นะเผื่อคนที่ฟังไม่ทันนะครับไม่ทันและถ้าใครอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับอะไรอีกก็ ใต้คอมเมนต์นะครับเรื่องอนิเมะเรื่องไหนก็ส่งมาใต้คอมเมนต์ได้ไม่ก็ผมจะเปิดโหวต ผมจะเปิดโหวตในชุมชนนะครับในแถบ community ว่าคุณอยากรู้อนิเมะเรื่องอะไรต่อมาเรื่องอะไรอีกนะครับผมบ๊ายบายครับแค่นี้ละครับ